สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับ มาตอนบ่ายๆครับ พี่น้องเออวันนี้เขามาถ่ายวิวเมิร์ดอะครับ ผม นี่ครับ มาเจอหลายๆคนครับพี่น้อง นี่ครับปาด
ป้าเพิ่น
ผู้ใดครับนี่ เดี๋ยวมาใกล้ๆกันครับพี่น้อง โอ้สวัสดีครับอ่ะไอเอาหนักๆ
กะต้องเจ้าทีมข่อยบ่หนักซ้ำเจ้า
ไอ้ซ้ำนี่คือไอ้ให้อยู่แบบนี่เป็นบอให้อยู่ใต้ตีนเลยเป็นบอ
อืม
นี่ละเจ้าของบ้านเนี่ยมาเบิ่งบ้านนี่
ปาดพุ่นนะ
มาคุมมาคุมเฮือน
เพิ่นเป็นจังไดคือบ่แล้วจักเทื่อ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
นั่น
ไอ้พยากันใช่เลยครับว่าสิจ้างสร้างเมืองสิเซ็นสัญญา
บ่จ้างแล้วสามปีบ่ทันแล้วอยู่
สามปีอีหยังนี่มันเพิ่งห้าเดือนหนึ่ง
เฮือนข่อยตั้งเดือนครึ่งแล้วเด้
เดือนครึ่งก็บอเสาเดียวนั่นน่ะ <laughs> นี่ครับ
มานวดขึ้นฮอดเราเลยมานวด
พุ่นพยาการไส้ครับพี่น้องครับ ไอ้สงสัยเราเต้นหลายย่ำย่ำมือคำมือคืน
ไปกรุงเทพฟ้อนมื้อละสามชั่วโมง
พุ่นนะครับ เราสงสัยเราได้มันได้หลายนะครับพี่น้องครับ ไอ้มาไล่ของข้อหลายรู้สึกเราละไอ้เจ็บ
ก็เลยข้อเคล็ด
<laughs> ข้อเครียดครับ ไอ้แม่บ้านเลยจัดให้เราจัดหนักเลยครับจัดหนัก
โอ้นะสามชั่วโมงแล้วนี่
ครับ แม่บ้านแต่เขามีปลาแดกบอกไหนจะบอกพยากันไส้เด้อ
หึ
เขาเสียงปลาแดกไปเรียบร้อยแล้ว ผลครับเราเจ็บปากใส่ ครับคุณนะครับ
เจ้าน่ะรู้จักนวดแน่
<laughs> เราสิเหยียบ
เพิ่นให้เมียเพิ่นนวด
โอ
ไอ้ไอ้เราสิเหยียบแต่เฮาหลังหัก
้ เป็นหยังจั่งให้เมียนวดเขาบ่
อือฮึ
บ่กล้าไปหม้องอื่น
อือพุ่นน่ะ
เมียสิฆ่า
แม่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ให้ในเป็นคนโสดเลยเนาะไปใส่ก็ได้
โอ้มีแฮงหลาย
พยกันไส้ครับเรามา
สิเมื่อละติเดี๋ยวนี้
ย่างครับเพิ่งมาฮอด
รถผู้ใดมาอีก
นะครับ
นั่นนั่นเจ้าของบริษัทสิได้เท่าใดเว้ย
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้พยกันไส้สิเลี้ยงเนื้อย่างมันบ่ครับ
แม่น
ตั้งงบไปห้าพันบ่
พี่บ้าบ่
เนี่ยให้สองพันบ่ครับ
เป็นหมื่นพุ่นละเนาะ
ปาด
สิกินยังหาพันเสียศักดิ์ศรี
พุ่นหน้าพุ่นหน้าครับพี่น้องครับพยกันไส้
เสียศักดิ์ศรี
ใจปั้มขนาดครับ
โดนๆได้กลับบ้านเทื่อนึง
ตอนนั้นกับบ้านเธอหนึ่ง
เออ เพื่อนกำลังละสามล้าน
หนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่า
แต่ว่าอีหยังเนาะ
สร้างเฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อนี่
บริษัท บริษัทบ่
สิพอสองปีแล้ว
บ่แล้วจังไหนคนเฮ็ดได้ห้าเดือนหนึ่ง
โอ้ยปกติมันก็สามเดือนมันก็แล้วแล้ว
ต้องต้อง
ปา
รับได้
เงิน
ดสามเดือน
ไหมนี่
เงินกระจายไปตั้งตั้งแต่ เปิดวงปีที่แล้วพุ่น
ขึ้นเสาขึ้นเสาแม่นบ่
เออ
เออคักขนาด
สร้างสร้างสร้างสิออกเท่าไหร่
โอเอโอเออยู่นี่ละ
สร้างสิออกเท่าไหร่ครับหมูกระทะ
ปิดปิดไปดีดีเลย
เออ สร้างสิกินเลยแล้วมื้อนี้ของฟรีของฟรี
สร้างสิกิน
สร้างสร้างบ่ออกซอยกับเจ้าบ้านบ่
บ่ออกมื้อนี้สิกินของฟรีเลยเลยครับถามให้กันแซ่มาโดนหลายมื้อแล้วครับ
บ่เฮ็ดแม่มันดอกเฮือนน้ำสร้าง
พี่น้อง
บ่เฮ็ดแม่มันดอกเฮือนน้ำสร้าง
เออ <laughs> สิกินของฟรีให้กันไส้ครับ เราได้มาแล่มาหลายจากกรุงเทพได้ยินข่าวครับ
ไม่หลายแล้วเนาะ
เห็นอยู่ครับมื้อนั้นมีข้อบัก
มาไล่ขางทางมาสิเอิ้น
หนักเลย
พวงละยี่สิบเขาขาย
ซื้อไปทีละเสียวจะพ่วงว่าสิ
เออ
<laughs> เราได้มาไล่จะมาหล่นข้อครับ
โอ้สาธุ
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบ้านครับ เอ่อตอนนี้ครับ ให้สร้างเพิ่นใส่ตัวนี้ครับเป็นหินหินกาบนะครับ หินกาบ นี่ครับ ไม่ใช่สีดำนะครับอันนี้ออกสีเทาๆครับสีเทาๆเดี๋ยวให้เจ้าของบ้านเพิ่นมาตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งครับว่า จะโอเคไหมครับกับ แพทเทิร์นงานแบบนี้ครับ กับบันไดแบบนี้แล้วก็จะตัดดำหรือเปล่าเหมือนข้างหลังครับ หรือจะตัดน้ำตาลแล้วก็ดำแบบนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นนะครับผม เราเป็น อย่างผมก็เป็นแค่ เพิ่นว่าเป็นนักแสดงกันแล้วกันนะครับก็ทำงาน แลกเงินเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย เขาว่ายังไงเราก็ว่าตามนั้นครับ ก็ให้เจ้าภาพเพิ่นครับน้องอุ๋งอิ๋งครับพระเอกไปหน่อยเพิ่นสรุปกันครับพรุ่งนี้คงจะได้เจอกันครับ เพราะช่วงนี้มันเข้าช่วงไคลแม็กซ์หลายตัวนะครับทั้งโทนสีแล้วก็ทั้งกระเบื้องชุดนี้นะครับ ก็ได้จะได้มาสรุปกันให้จบครับหลายเรื่องหลายราวเลยครับผมช่วงนี้ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วครับกดไลค์กดติดตามครับกดแชร์ให้หน่อยนะครับผมศรีสะเกษสร้างบ้านครับ จะเป็นทีมสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเอ๋ย ครับช่วงนี้งานก็ งานกระเบื้องเดินมาถึงปลายปลายงานแล้วนะครับผม อีกไม่กี่จุดก็จบแล้วครับ ก็รอติดตามหมวดงานต่อมาคือหมวดงานสีครับจะเข้ามานะครับผม นี่ครับตัวหินตัวนี้ครับดูชัดๆกันนะครับมันออกโทน เทาเข้มครับคล้ายๆกับสีหลังคาเลยครับ เทาดำครับ ผิวก็จะนูนๆนะครับ อันนี้เป็นหินแท้ครับผม เดี๋ยวรอให้น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นมาสรุปนะครับว่ายังไงดีครับ เราก็จะได้รีบปิดงานในส่วนนี้ครับเพื่อให้ช่างทีมอื่นไล่เข้ามาครับในระบบของเราครับผม ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้ว พอขึ้นมาข้างบนครับกระเบื้องเงาเงาครับผม เงาเงางามๆครับ ปลายปลายงานเราแล้วครับ เดี๋ยวเฮ็ดบึบบานเนาะนี้แล้วก็ส่งมอบเลยครับข้าวนี้ก็ จะได้กลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับผม ก็ส่งให้เพิ่นอยู่ไปครับ ส่งมอบเขาแล้วแล้วก็ ไปทำงานในหลังอื่นๆครับผม ช่วงนี้อาจจะมีบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเยอะนิดนึงครับเพราะว่ามีแฟนคลับมัน มีคนดูเยอะมากครับหลังหลังนี้ครับ หลังอื่นก็น้อยลงครับ สำหรับชั้นบนครับ ชั้นบนครับครับย้ำแรงพระอาทิตย์สาดแสงมาแบบนี้ครับ งามหลายครับพี่น้องครับ สวยงามมากครับ เขากำลัง กำลังถอกครับภาษาอีสานมันกำลังเริ่มออกรวงครับผม บรรยากาศกับ ปลายฝนต้นหนาวครับช่วงนี้ พระอาทิตย์ส่องแสงครับ ปลายฝนต้นหนาวครับช่วงนี้ อากาศหนาวก็เริ่ม สัมผัสมาครับแต่ฝนยังตกอยู่ครับเมื่อคืนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เลยนะครับผมที่บ้านผมนะครับที่นี่ก็ตกคือกันครับ ก็ไม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม เราเป็นทีม ช่างสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มาให้กำลังใจกันครับ ปลายปลายงานแล้วครับช่วงนี้ โรงงานสีประตูหน้าต่างเข้าแล้วก็จะ แทบจะ ใกล้จบมากเลยครับ เหลืองานให้อีกมาหลายหมวดครับไม่หลายหมวดไม่หลายหมู่ครับ อันนี้ห้องน้ำโทนส้มนะครับผม โทน กระเบื้องโทนเทาครับ สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ไปกันใช่กับหลายคนครับในวงหมอลำครับเข้ามานี่ก็ หลายเดือนนะครับที่หูจักกันก็สนิทกันครับเซลกันได้ครับเซลกันเล่นกันหัวกันไปครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ